ต่อเลยจ้ากับทำให้รักทำไม เฮ้ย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  ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสู้ รักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉัน รักเธอได้แต่เธอตอนเจอก็มองไม่ รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใกล้สุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดี ใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักปักใจฉัน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนาน เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จนใกล้ ตาย อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอพอมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันคนใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากฉันวิมานมาประทานความรักปักใจฉัน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย แต่ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ ขอเบอร์นู้นเหรอแม่ แม่เอ๋ฝากมาแม่เก๋ วันนี้ทอดปลาสลิดมาบ้าง นะ เดี๋ยวไปเจอกันดาจ้าจ้าจ้าขอบคุณครับแม่ ยาวไปยาวไปเวลามีจำกัด มา หอมมาลาย <laughs> มาจากเจ้า ขอบคุณครับเร็วเวลาแล้วแม่ อ่ะ เจ๊เตรียมตัวเลยเจ๊หนูจะได้ชื่อเจ๊แล้วนะ เจ๊หมิวเจ๊หมิว เจ๊แอลเหรอแม่ไอ้น้องแอลสิขับรถสองแถวส่งแอลเรียนรามขอบคุณครับขอบคุณครับแม่จังหวะนี้ต้องเร่งหน่อยนะ เขาดาว20 วิ19 18 17 16 15ขอบคุณมากครับแม่14 13ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 2 2 2ยังหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเงินยังไม่เข้าคอครับ หนึ่งได้แล้วครับ โอเค ครับผมเดี๋ยวพบกันต่อนะฮะกับเซลฟี่ก่อนมา เดี๋ยวมาอีกจ้า มา ผมเซลฟี่ เอาเซลฟี่กันทีนึงนะจ้า มา